เชิญเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนมองปวดผ่าเอานี่เด้อครับมองปวดผ่าเออมันมันอยู่เอาไปแล้วเอาอีกเทีนึง นี่ครับเสียกผมจะมัดซื้อนี่นะครับล้อมมือให้เด้อนี่ นะครับ นี่ อ่าเบิ้งเบิ้งเขาปวดไปน้องเบิ้งมือปวดเดี๋ยวกู นั่นละแจ๋วเดี๋ยวไปร้องข้างนอกอีกมาต่อคันที่สองนะครับอยู่ ที่ ไอ้ศรีวิไลพี่น้องนะครับ อยู่บึงกาฬพี่น้องเด้อนะครับ นี่ก็เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปดสีน้ำเงินนะครับ เพิ่นกะนะครับ ไปเห็นตัวอย่างกันดูหลายคันอยู่นะครับ แถวนี้แหละครับโซนทางภูทอก บ้านเพิ่นจะอยู่ภูทอกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อยู่อยู่ติดภูทอกเลยนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ที่ว่าเขาเจ้านั่นละมามาขึ้น นะครับ พี่น้องค่อยเบิ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวดีดผ้านะครับ เอาตัวดีดผ้า เอาไหน เอาตัวดีดผ้าลองเบิ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวดีดผ้าพี่น้องนะครับ เบิ่งก่อน กระบอก control ไม้เบิดนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้อยู่อำเภอศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬเขานะครับ สองคันเสร็จเรียบร้อยนะครับคันแรกอยู่บ้านไผ่คันที่สองอยู่ศรีวิไลนะครับ นะครับ เบียร์มาอีกแล้วครับสาม โอ้ยเบียร์นี่ตัวอย่างที่ดีพี่น้องมาเบิ่งตัวอย่างดีๆเด้อ นี่ตัวอย่างที่ดีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อูไพฑูรย์นะครับ เบิ่งตัวอย่างดูพ่อนี่นี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างดีๆเลยเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ <laughs> ตัวอย่างที่ดีพี่น้อง แล้วคัก นะครับ แต่ว่าทุกคนนะครับต้อนรับดีมาทุกคนนะครับ ผม สำหรับพวกผมไปนะครับ ปฏิกอดีดผ้านะครับ ตัวตัวตัวปวดผ่าเป้าให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับ พันหานะครับด้วยอุปกรณ์เสริม ใส่เสียกดึงเอาพี่น้อง โอ้ลงมาก่อเองเลยป่ะ นะครับ เอาอีกเอาอีก คนก่อมันบ่ต้องไปไอ้ปลดนะครับ อยากดึกดึกใส่ก็ดึกเลยนะครับ ขอ ขอขอสามเทียนะลูกพี่สามเทียนะครับครับ ปลด นะครับเขาเรียนผ่านเขากำลังสับหัวมันที่เขาดีดออกเลยนะครับ ตัวนี้เราต้อง บ่ได้บ่ได้เออบ่ได้เออ โอ้ดีหัวดีขนาดภาษาไงไหม แต่ว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกพันห้านะครับจากราคาปกตินะครับของเครื่องยกมันแต่ละจังหวัดแต่ละรุ่นนะครับบ่แพงหรอกพี่น้องสบายนะครับได้งานเร็วพร้อมพูดเขาปวดเขาปวดอยู่หม่องคนขับตัวเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนหม่องปวดผ่าเอานี่เด้อครับหม่องปวดผ่าเออมันมันอยู่เอาไปแล้วเอาอีกเทีนึงนี่ครับเสียกผมจะมัดซื้อนี่นะครับล้อมมือให้เด้อนี่นะครับนี่อ่าเบิ้งเบิ้งเขาปวดพี่น้องเบิ้งมือปวดเดี๋ยวกูนั่นละแจ๋วเดี๋ยวไปร้องข้างนอกอีกนะครับนะครับลงต้องร้องปลายนะครับนะครับเทียกเออขึ้นบอกผ้าอยู่บ่บ่มีคนฟันเด้บ่มีคนขึ้นดอกต่อยเองที่ไปต่อยผ้าเอง <laughs> ขาเก่ามาทางไหนเนาะเนาะเดี๋ยวเขาจะไปขึ้นมะพร้าวครับที่มาต่อยมะพร้าวพี่น้องกลับหลังหันไว้ถึงบ่เปล่านี่ต่อยมะพร้าวเลิกต่อยมะพร้าวนะครับขึ้นเลยขึ้นเลยบ่ไปนังหมดแดงเดี๋ยวขึ้นมะพร้าวพี่น้องลิงครับพี่น้องลิงไปเอกไปเอกเอาหางลงไปเอาเอาไปดันลงเอาไปดันลงไปมันต้องมีตัวทวงเออดันไปเลยดันไปเลย <laughs> อย่าฟันจะขวางเด้อเอาละขึ้นบักพร้าวพี่น้องสบายขึ้นยังนี่โอ้โตแล้วไปต่อไปพุ่มพอดีโอ้ยตาเด้องูมันหลายเด้ต้นต้นบักพร้าวงูงูอย่างก็งูเห่าการตันมักอยู่เด้เร็วๆเออเออข้างมาละข้างมาละพอกลับออกมาเอาลงเอาลงพอแล้วพอแล้ว
เนี่ย ตั้งเลยได้ปะ
พอละพอละหัวเราจะลงอีกพอละพอแล้วเอาไว้ละลูกค้ากินนะนะครับนะครับรอบต่อไปไปเขมราชนะครับเด้อ แอล ห้าสิบ นะครับแล้วก็ที่เป็นอำนาจเจริญนะครับสามสิบหกแรงสองคันนะครับรอบละสองคันสองรอบหน้ากับสาแก้วแล้วก็สอยดาวไอ้จันทบุรีนะครับแนวขีบขีบอ้อยครับแนวยกมันนะครับผมไปไหนได้คือว่าหามหดป่ะเจ้า
งดเอางดเลย
หามหดเลย <laughs> ไปสวยๆนะพี่น้องนะครับไปพ้อกันอยู่ที่อำนาจเจริญแล้วก็เขมราชกันต่อเลยนะครับในรอบต่อไปนะครับผม